ดีต้อนรับเข้าสู่แพนพรหมญาณนะคะ แพนจะดูดวงให้ วันนี้ก็จะเป็นเอาไพ่ทาโร่บ้างก็แล้วกันนะคะ สลับกัน แต่หัวข้อจะไม่ได้ตรงกับช่องวินนี่นะ คนละ คนละหัวข้อกัน ก็คือในหัวข้อที่ว่าคำถามนะ คุณได้เจอคนที่ใช่ของคุณแล้วหรือยัง ไอ้อันเนี้ยอาจจะแยกจากเนื้อคู่นะ คนที่ใช่นั่นก็คือคนที่คู่ควรน่ะ บางครั้งเนื้อคู่มันคือ background ที่ทำให้เราได้รู้ว่าทำไมถึงได้มาเจอกัน แต่มันก็คือจะต้องเป็นเรื่องในอนาคตที่มันสืบเนื่องกันไปว่ามันจะเป็นอย่างไร จะใช่สำหรับเราจริงหรอ มันเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างในเรื่องอดีตมาสู่ปัจจุบันนะคะ อันนี้มันจะเป็นคนที่ใช่คนที่คู่ควร ซึ่งบางครั้งเคยคิดไหมว่า เออ ฉันคนเนี้ยดูแล้วว่าเป็นคู่ แต่ทำไมมัน มันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด หรือว่ามันมีในเรื่องราวของอุปสรรค เพราะเขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่ใน ปัจจุบันนี้ที่เราจะต้องเดินหน้า โดยไม่ย้อนหลังไปถึงอดีตว่าเคยเป็นอะไรนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ ตัวตนของคุณนะคะ สามเหรียญ หกถ้วย สามไม้ เก้าเหรียญ แล้วก็หกดาบ ตอนนี้เหมือนกับคุณรอคอย บางคนก็รอคอยเรื่องการเงิน รอคอยโอกาส รอคอยเรื่องการงาน หรือรอคอยในปัญหาบางอย่างให้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี เพราะด้วยตัวคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ ไม่หยุดอยู่นิ่งอยู่กับที่ ไม่ว่าชีวิตจะมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องพยายามหาทางแก้ไขให้มันไปสู่ในจุดที่มันดี โดยที่จะไม่ใช้ความใจร้อนในการตัดสินใจ อืม รอคอยจังหวะแล้วก็โอกาสความเป็นไปได้ ซึ่งตอนนี้ตัวคุณอะมันเปลี่ยนจากเดิม แต่เดิมเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ในช่วงที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง มีความสับสน ทำไปก็ยังมีความกังวล บางอย่างทำไปแล้วก็ยังคิดอีก มันจะใช่เหรอ มันจะดีเหรอ แล้วมันจะยังไงอ่ะ มันผิดพลาด มันแย่นะ มัน คือย้อนไปเพื่อ เพื่ออะไร มันทบทวน กับสิ่งที่มันแก้ไขไม่ได้ พอมาตอนหลังคุณมองว่า เออ มันไม่มีประโยชน์ ก็เลยหันกลับมาโฟกัสในเรื่องราวของปัจจุบันดีกว่า และปัจจุบันของคุณน่ะ บอกได้เลยว่าตอนนี้คุณดำเนินมาถึงในขั้นตอนของการเรียนรู้ชีวิต ในรูปแบบที่มันดีขึ้น อืม มีเพื่อน มีกัลยาณมิตรมากมาย มีคนที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษา support แต่โดยทั่วไปแล้วอ่ะ เหมือนกับคุณอ่ะเป็นคนที่อยู่ได้ด้วย ตัวเอง รักตัวเองเป็นแล้ว อืม เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้ขาดเหลืออะไรนะคะ มีความกังวลใจเบาๆนิดนึงว่าต่อไปชีวิตจะหาความมั่นคงจากไหนได้ อยากไปต่อกับในเรื่องของตัวเองมากกว่า ไปดูเขาคนนั้นน่ะ หนึ่งดาบ ห้าถ้วย The Sun Nine of Pentacles แล้วก็ แปดเหรียญ The Sun เนี่ยบ่งบอกถึงพลังงานที่ดีหรือช่วงจังหวะชีวิตที่ดีอะในฝั่งของเขา แต่ที่ผ่านมาเขาก็มีเรื่องที่เขาจำเป็นจะต้องตัดสินใจออกมาในรูปแบบของความเศร้าโศกความเสียใจ มันเป็นเรื่องที่มันจบไปแล้ว เห็นไหม สามถ้วยนั่นล้ม แต่สองถ้วยเนี้ยยังตั้งอยู่ เขาก็ยังคาดหวังว่าสิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นกับเขา ไม่ว่าเขาจะรักอะไร รักเรื่องงานที่เขาจะทำ รักพ่อแม่พี่น้อง รักตัวเอง หรือคนรักของเขาในอนาคต ซึ่งตรงเนี้ยเขามองได้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้น เขามั่นใจ และเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห่วงความโสดมากๆ มีพื้นที่ส่วนตัวสูง เพราะแต่ก่อนเนี้ยเขาเคยที่จะเปิดใจง่าย รักคนง่าย แล้วก็เจ็บทุกครั้ง มันก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปโดยอัตโนมัติ อืม ใช้เวลาในการทุ่มเท การทำงาน แล้วก็การหาเงิน ไม่ได้มีโฟกัสในเรื่องราวของความรัก ไม่มีเวลากับตรงนั้นเลย เพราะเขามองว่าเวลาของเขาอะมันค่อนข้างที่จะมีค่า แม้กระทั่งเวลาว่างเขายัง manage ได้ดี เวลาว่างของเขาก็คือการพักผ่อน เพื่อหาคำตอบให้กับชีวิตที่จะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไร ให้มันมีประโยชน์มากที่สุด หรือว่าการที่จะดีลกับใครแล้วเขาคิดว่ามันจะไม่นำพามาซึ่งความ toxic ให้กับเขา ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้เจอกันแล้วหรือยัง The Moon สองเหรียญ หกไม้ Queen of Swords แปดถ้วย บางคู่บางคนคิดว่าได้เจอแล้วนะ แต่อาจจะเป็นในช่วงเรื่องของการพักเบรกไป พักเบรกการที่บางครั้งคุยแล้ว มันมีความไม่เข้าใจกันหรือสื่อสารกันไปคนละอย่าง ด้วยตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ตรงๆอะนะ ถ้าสิ่งใดที่คุณมองว่ามันไม่โอเคสำหรับ เอ่อ คู่ partner ของคุณหรืออะไรแบบเนี้ย คุณก็จะออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น เพราะคุณเป็นคนที่เคารพการตัดสินใจ และจะไม่ใคร่หาคำตอบอะไรใดๆ เพราะมันเปล่าประโยชน์ คุณต้องการแค่เพียงว่าอะไรก็ได้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ใช่อะ มันจะไม่เกิดความทรมานใจหรือความอึดอัด อืม ขอให้คุณได้รู้เท่านั้นแหละ คุณพร้อมที่จะปฏิบัติตาม คุณเป็นคนที่พลังงานเปิดนะ จะไม่มีความมีอีโก้หรือตั้งตัวตนว่าจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะต้องได้รับสิ่งที่ถูกที่ควรในรูปแบบของฉัน ไม่ เพราะคุณคิดว่าคนแต่ละคนน่ะ เขาจะมีเหตุและผลของตัวเองอยู่แล้ว เหมือนกับเราอะ บางอย่างเราก็มีเหตุผลแต่เราไม่พร้อมที่จะพูด เราก็แค่ไม่พูด แต่ พลังงานของคุณน่ะมันไม่ได้ไปทำร้ายใครนะ คุณได้แต่โฟกัสที่ตัวเองว่าจะทำยังไงให้มันถูกต้องและไม่กระทบกระเทือนต่อคนอื่น แล้วก็ตัวคุณด้วย และสามารถไปต่อได้ นั่นก็คือคุณ และตรงกลางนั่นก็คือไพ่หกไม้ นั่นแสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ทั้งคู่อ่ะ เอ่อ เป็นคนที่ชอบโฟกัสในเรื่องของการทำงาน เอ่อ อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็อยากที่จะปรับ balance ชีวิตให้ดี ไม่อยากคิดเรื่องอะไรที่มันลบๆ ตอนนี้บางคนก็ได้เจอแล้ว แต่เป็นช่วงห่างนะคะ คนที่ใช่ คนที่คู่ควรของคุณอะลักษณะแบบไหน การเจอกันเป็นอย่างไร เหมือนกับ Wheel of Fortune เนี่ย ก็คือโชคชะตา พรหมลิขิตนำพาให้ได้มาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เขาเข้ามาเพื่อต้องการเรียนรู้คุณ แล้วก็พลังงานของคุณตอนนั้นน่ะอาจจะประสบในเรื่องราวที่มันไม่โอเคอยู่ แล้วก็ได้รับการเคลียร์พลังงานได้ในระดับหนึ่งจากเขา บวกกับตัวคุณผสมผสานกัน เลยทำให้ทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความรู้สึกของเขาอ่ะ เขามองว่าคุณอ่ะยังมีบางอย่างซ่อนอยู่ในใจหรือปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เขาจึงพยายามพูดคุยกับคุณ แล้วก็ดึงความรู้สึกคุณขึ้นมา เพื่อเขาจะได้จูนว่าคุณติดอะไรหรอ เขาอยากที่จะช่วย ด้วยความรู้สึกแบบเนี้ย มันก็เลยคุยแล้วมันก็เกิดความผูกพันกันมาเรื่อย ทำไมถึงผูกพัน ก็มันขึ้นไพ่ Devil อะ ไพ่ Devil เนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝั่งคุณ หรือฝั่งเขาฝั่งเดียว มันทั้งสองฝั่งเกิดร่วมกัน นั่นก็คือหนึ่งถ้วย กลายเป็นความรู้สึกที่ดีที่ก่อตัวขึ้นมาแบบไม่ได้รู้ตัวจริงๆด้วย ไพ่ Judgment ก็คือการคำประกาศสิทธิ์หรือสิ่งที่มันควรจะต้องเกิดและมันก็เกิดขึ้นแล้ว มันก็ไปลิงก์กับไอ้ตัวนี้ไง Wheel of Fortune ก็คือไพ่ของโชคชะตา คุณและเขาเนี่ยมีพลังงานของความเป็นไพ่คู่ด้วยนะ Page of Wands กับ King of Wands ไพ่ไม้ มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่ มีความเก่งความสามารถ หาตัวจับยาก <laughs> นะ ในความมีเสน่ห์ตรงนั้นน่ะ แล้วก็ตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นน่ะคืออะไร มันคือความแคร์ ความรัก ความผูกพัน หรือเป็นแค่ความรู้สึกที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ เอ่อ ต้องการรักษามิตรภาพเอาไว้ ก็เลยนิ่งๆกันไว้ก่อน หรือยังไง ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ พยายามที่จะหา คุณก็มองอยู่เหมือนกัน ฉันจะดำเนินยังไงต่อนะ ในเมื่อฉันก็ไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขา แต่ฉันก็มีความรู้สึกนึกถึงเขาเหมือนกัน มันไม่สามารถที่จะเอาออกได้เลย พยายามที่จะสลัดออกแล้วไม่อยากคิด เพราะไม่อยากจะต้องมานั่งเสียใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง คุณเบื่อกับเหตุการณ์แบบนี้มากๆ ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาในอดีตและยังมาเจอกับตรงนี้อีก เป็นอะไรที่ซ้ำซากจำเจน่าเบื่อ ส่วนตัวเขาอะ เขาก็ยังมองคุณในภาพลักษณ์ที่ดีอยู่นะ ว่าคุณก็คือความสดใส คุณคืออะไรที่แปลกใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของเขา อืม เขาไม่เคยที่จะละจากความเป็นคุณได้ เขามีการแอบส่องแอบมองคุณโดยตลอดนะ เหมือนเขามองว่าคุณน่ะเป็นเหมือนคนในครอบครัว เป็นบ้าน เป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขา คุณก็รู้สึกดีกับเขานั่นแหละ แต่ว่าคุณมองถึงความเป็นไปได้ว่า ถ้าเรารู้สึกดีกับเขาเพียงคนเดียวเนี่ย มันคืออะไร มันก็ไม่สมหวังอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณพยายามตั้งปราการหรือว่าตั้งกำแพงหัวใจขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง และก็พยายามที่จะอยู่ให้ได้โดยตัดเขาออกจากชีวิต ในรูปแบบที่จะไม่ทำอะไรมากๆ และจะไม่คาดหวัง ไม่เลยทุกอย่าง แต่โชคชะตาวาสนา นำพาให้เขาได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในการที่อาจจะ มาปรับความเข้าใจหรือก็มีการได้ช่วยเหลือกันในบางอย่างเกิดขึ้น มันเป็นโอกาส Temperance มันจะไปสู่ในทิศทางที่ดี คนคนนี้แหละก็คือไพ่สี่ไม้ มันคือการจบและการเริ่มต้นใหม่ นี่ไง เขาเป็นคนที่ ใช่ คนที่คู่ควรกับคุณนั่นแหละ เก้าไม้ เก้าถ้วย จากการจบมันไม่จบ มันเริ่มต้นใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ ตัวคุณเนี่ยเป็นอะไรที่เขาหลงไหลนะ High Priestess เนี่ย เขาไม่สามารถที่จะล่วงรู้หรือเดาเหตุการณ์ได้เลยอะว่าในแต่ละครั้งที่เขาเจอคุณอะคุณจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เขาหรือการเปลี่ยนแปลงของคุณในรูปแบบที่คาดการณ์ไม่ได้ แต่ถามว่ามัน touch กับใจเขาไหม แน่นอนไพ่ The World มันเป็นอะไรที่โอเคมากๆอะ แล้วมันก็เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว แม้กระทั่งการที่คุณนิ่งใส่กับเขาเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบที่เขาตั้งรับไม่ทัน ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ส่วนตัวเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ เขาจะเป็นคิงถือดาบ คุณเป็นสเต็งเนี่ย มาเจอกันแล้วเนี่ย มันไม่มีใครที่จะยอมใคร จนกระทั่ง เขาต้องยอมอ่อนข้อให้กับคุณอะ เขาผ่านกระบวนการความคิดมาแล้วว่า เออ ถ้าเขาเนี่ยไม่ทำอะไรเนี่ย เขาจะต้องเสียคุณไปอย่างแน่นอน ถามว่าแต่ก่อนเขาเคยแคร์ไหม ก็ไม่แคร์ ใครจะไป ใครจะมาก็แล้วแต่เลย เพราะเขาก็มีดีอะเนาะ เขาก็ไม่ได้อะไรมาก แต่คราวนี้เขาจะพยายาม คิดในรูปแบบของความเป็นจริง แล้วก็ ไม่เข้าข้างตัวเองจนเกินไปว่าฉันจะต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอ จะกลับมาถามใจตัวเองว่าตกลงฉันต้องการอะไรกันแน่ ไม่โกหก นั่นก็คือสิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจก็คือการอยากขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้กับคุณ แล้วคุณก็คงจะยังไม่ได้ตื่นเต้นหรืออะไรหากคุณได้รับรู้ เพราะคุณไม่มั่นใจกับความเป็น The Fool ของเขาอะ The Fool ก็คือ อยากทำอะไรก็ทำ พอบทไม่อยากทำก็คือหายไปเฉยๆ มันคืออะไร มันคือในสิ่งที่มันควรจะต้องเกิดแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาหรือเปล่า หรือมันจะเป็นแค่เพียงครั้งเดียวแล้วจะไม่เกิดขึ้นอีก คุณไม่มั่นใจกับตรงเนี้ย จนกระทั่งว่าคุณจะดูว่าเขาจะนิ่ง และเขาจะใช้คำตอบอะไรสำหรับคุณ นั่นแหละ คุณจะดูไปยาวๆว่ามันจะสม่ำเสมอแบบเนี้ยไปนานสักแค่ไหน แต่เท่าที่เห็นน่ะ ทั้ง Two of Cups แล้วก็ The Lover เนี่ย เขาเริ่มจูนความรู้สึกของคุณได้ว่าคุณต้องการความรักแบบไหน และเขาทำได้ในลักษณะอย่างไร มันจะเข้ากันได้ในรูปแบบใหม่ของ The Star The Star ก็คือคุณเป็นความหวังความฝันสำหรับเขา แต่ตอนนี้บอกได้เลยเขาเหงามาก สามดาบ มีความกังวลใจว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน มันจะต้อง มันจะต้องได้ไปต่อสิ มันจะต้องไม่หยุดแค่นี้สิ แต่เขาก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าด้วยตัวคุณเนี่ยไม่เหมือนกับทุกๆคนที่ผ่านมา คุณมีการที่คิดเป็นทำเป็น แล้วก็มีความมีเหตุผลมากกว่าเขาเท่าที่เห็นนะ รู้จักการ เก็บใจ เก็บตัว เก็บความรู้สึก รักษาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ไม่ให้ต้อง toxic ถ้าตรงไหนคุณมองว่าอยู่แล้วคุณไม่มีความหมายหรือทำให้คนอื่นเขาอึดอัด คุณจะออกมา โดยที่จะไม่ย้อนกลับไป อันนี้แหละ เป็นสิ่งที่เขากลัวมากที่สุด คนคนนี้เขาแคร์คุณ เพราะอะไร เพราะเขามีพลังงานของความเป็นคู่ เขารับรู้ความรู้สึกของคุณได้ และความรู้สึกของเขาอ่ะ คุณก็รับรู้ได้ ต่างคนก็ยังรักกันอยู่นะ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะมาพูดคุยกันเท่านั้นเอง ความห่างเนี้ยมันก็ดีอย่าง ทำให้ได้กลับไปทบทวนนะ ว่าจะแก้ไขอย่างไร แต่ถ้าห่างไปแล้วมันไม่ใช่ก็คือต่างคนต่างไปอะแหละ ลองเอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าก็จะบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ เนี่ย codependency เนี่ยมันผูกพันกันมาก เอาออกจากความรู้สึกไม่ได้ พอจะเอาออกมันก็ เกิดความรู้สึกต่อต้าน หรือว่าเกิดความรู้สึกว่า ไม่ได้อะ ทำไมจะต้องคิด แล้วก็เถียงกับตัวเองอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีใครห้าม ให้ตัดก็ไม่ตัด อยู่ก็ทรมาน มันพูดยาก แต่ในอนาคตเนี่ย ไพ่บอกว่าปล่อยไปตามใจตามสถานการณ์ได้เลย มันจะมีการเปิดใจคุยกันนะคะ very soon นี่แหละ อีกไม่นาน ในความแตกต่าง แต่มันจะมีความเข้ากันได้ จะมีการ ให้สถานะกันด้วยนะคะ เขาเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ของคุณอะ soulmate แล้วใช่คนที่ใช่หรือเปล่าล่ะ คนที่คู่ควรไหม เนี่ย อาศัยความเชื่อแล้วก็ความศรัทธานะคะ เพราะว่าการเข้ามาของเขาเนี่ย มันมีทั้งความสุขแล้วก็ความไม่ได้ดั่งใจบ้างในบางครั้ง มันปะปนกันไป ลองรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วดึงพลังงานคนที่ใช่เข้ามา มันจะเป็นการที่เขาเรียกว่าไงอะ ใช้กฎแรงดึงดูดที่ดี โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรมาก มันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยแบบไม่เสียเวลา และความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ากลับมาเนี่ย มันจะไม่ช้าแล้ว มันจะมีความรวดเร็ว มันจะเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ คุณและเขาเนี่ยมันเป็นในลักษณะเป็น True Love ด้วยนะ มันก็เลยมีความเข้มข้นกันแบบนั้น อันนี้แหละน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้ว ไม่งั้นมันจะจูนความรู้สึกกันไม่ได้หรอก คนที่ใช่ คนที่คู่ควร อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ที่เราไปดู background กันมานะ เอ้ย คนคนนี้เป็นเนื้อคู่นะ แต่พอเวลามาได้คบกันจริงแล้ว ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องไปยึดติดหรอก ดูปัจจุบันเป็นเหตุก็แล้วกัน ถ้ารับกันได้ไปต่อกันได้ อันนั้นแหละ เขาเรียกว่าคนที่ใช่ คนที่คู่ควรแล้วนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม หรือจะกดข้ามก็ได้แล้วแต่คุณ เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้ว แล้วก็ฝากกดติดตามช่องแพนพรหมญาณด้วยนะคะ อืม ให้ยอดซับเหมือนกับ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot ด้วยก็ได้นะ เพราะว่าทั้งสองช่องอ่ะนำรายได้ที่ได้ไปหักแล้วก็ทำบุญ ทุกคนก็จะได้บุญด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ต้องโอนมาให้มันวุ่นวาย เราใช้จากประโยชน์ตรงเนี้ยจากการดูอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะได้เหมือนกัน อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ ตอนนี้มันจะต้องเก็บไว้กินไว้ใช้นะคะ เราจะต้องใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ จากสิ่งที่เขาบอกเราเนี่ยแหละ การดูโฆษณานะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย